สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาซื้อซีลกระบอกอาร์มเจ้าส้มลายครับ มากับจานโอครับ ไปลงซื้อไป
อืมซื้อไม่ถูกหรอก
อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าซื้ออยู่ร้านไหนอึ๊บ
จับเด้อ
โอ้เอ้าบ้านกรวดแล้วนี่ O R A M โฟกลิฟบ้านกรวด บุรีรัมย์สิริแท็กเตอร์ครับ วันนี้เราไม่ได้ไปร้านป่านะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บุรีรัมย์สิริแท็กเตอร์ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาเท่าไหร่ นี่ ไป ไปข้างในกันเลยครับ ดูไม่ได้เลยดูรถเก๋งครับ แคมรี่ จอดนานครับ ไป พี่ ไปแล้ว ซีล แล้วก็โอลิงฮะ ให้ทุกคนถ่ายว่าเท่าไหร่ ราคา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ มาแค่นี้แหละ มาแค่นี้เลย
สองพันห้า
เท่าไหร่
สองพันห้า
เอาให้ทุกคนทายครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่งสาม ไปศูนย์โตโยต้าก่อนนะ
ไหนศูนย์ตุ๊กตาทางไหน
นี่ถึงแยกนี้เลี้ยวซ้าย
แยกนี่นะ
เอ้ย ไม่ใช่ดีกว่า
ไหน
ต้องเลี้ยวขวาดิ ถึงแยกนี้เลี้ยวขวา กลับไปข้างหลัง นี่มันซีลมันยี่ห้อเดียวกันที่เราซื้อไปเปลี่ยน ซีล ซีล อ่า
แยกนี้ใช่ไหมเลี้ยวขวาใช่ไหม
ซีลบูมก็กลับรถมาคืนอ่ะ ยี่ห้อเดียวกันที่ซื้อไปเปลี่ยนบูมเจ้าส้มลาย วันนั้นเราเปลี่ยนข้างเดียวเลยเนาะ ใช่ไหม ส้มลายข้างเดียวเนาะ ที่เราเปลี่ยนกันอ่ะ น่าจะข้างเดียวครับ ไม่มีบอกยี่ห้อเลย R A R M เดี๋ยวดูบินก่อนที่ราคามันเท่าไหร่ เซตเอ็กฮิเดชิ โอ้ พันห้าร้อยบาท ซีนซีนพันห้าร้อยบาทโอลิง โอลิงสองตัวตัวละหกสิบบาทโอเคครับ โอ้ถือว่าไม่แพงนะ ไม่แพงไม่แพงพันห้าร้อยบาท
นี่เราอยู่เทิร์นใช่ไหม วนกลับมาทางโน้น
อืม
แล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ พันห้าร้อยบาทถือว่าไม่แพงครับ ใช้สักปีหนึ่งก็คุ้มแล้วนี่ พันห้าร้อยบาท โอ้เกินคุ้มอ่ะปีนึงอ่ะ <coughs> ขึ้นอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับอ่าปัจจัยคือแกนกระบอก ต้องดีด้วย ถ้าแกนกระบอก ไม่ดีหรือมีรอยก็ ซีล ดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ครับอันนี้ ขึ้นอยู่กับแกนกระบอกด้วยครับ เจาะนานครับแคมรี่ครับวันนี้ก็เพิ่งเอามา ขับครับ ครูเอไม่ขับเลยครับเพราะว่า เคยขับไปแล้วก็ดับสตาร์ทไม่ ไม่ติดคือไฟไม่มาสองรอบก็เลยไม่ขับเลย แต่ผมมาไม่เห็นเป็นไรเลยเมื่อกี้ก็ดับเครื่องเนาะ
ครับ
ดับไหม
ดับเลย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อยู่บุรีรัมย์ฝนไม่ตกเฉยเลยครับโอ้ย <laughs> ตายแล้ว เทวดา <laughs> ไปเกล้งเราวิ่งดินอยู่ โอ้ตายเลย กระทะกระเทินเลย น่าจะตกสัก บ่ายสักสี่โมงห้าโมงนะพี่เนาะ ได้กี่เที่ยววันนี้
ครับ
เก้า โอ้ถ้าถึงเย็นก็ได้หน่อยแล้วยี่สิบนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยวคนออกก่อนมันจะได้เปรียบไงพี่ จะนอกรอบกัน
ได้ยี่สิบเที่ยว
โอ้ไอ้ลามไอ้ลาม หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ไหนศูนย์จะอยู่ขวาป่ะ ศูนย์มันนะ
ศูนย์น่าจะอยู่ขวามือ
ขับอย่างนี้มันไม่มัน ไม่เหมือนรถกระบะที่พวกพวกพวก
นี่แหละมันแล้ว เหยียบวิ่งดีจะตาย พูดถึงความนิ่มนี่นิ่มนะครับ
นิ่ม
แคมรี่ยกให้เขาเลย นิ่มเน็บ รถหลายปีแล้ว
เว้ย ประตูสองทาง โตโยต้า
ฮอนด้า ฝนไม่ตกจริงเลยอยู่นี่ บุรีรัมย์ออโต้ โอ้กำลังก่อสร้างถนนใหม่ ทำอะไรนาน รางท่อระบายน้ำนะ ข้างๆ โอ้ซอนนี่ <coughs> ซอนนี่กำลังมาแรงครับตอนนี้ เห็นไหมเห็นป้ายหรือยัง อยู่ตรงไหน ศูนย์โตโยต้า
เอมาสด้า ฮีโน่อีซู
น่าจะอยู่แถวฮีโน่เลย เพราะนั่นไง โตโยต้านะ
ทำอะไร
ฮะ คลังเซรามิก ปิดหรือยัง
กี่โมง
บ่ายสาม น่าจะยังนะ ยังใช่ไหม
แลกบัตรได้เลย
มีไหมมีไหม
ต่อเลยครับ
ฮะ
ต่อเลย
เข้ามาเล่นหน่อย ติดต่อสอบถาม
สอบถามเลย
มาดูรถ มาดูรถครับ
นะ
มาดูรถครับ
รถใหม่เหรอ
ดูรถ
ครับ
อ๋อจะมาดูรถใหม่ใช่ไหมครับเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเออเชิญ
ครับผม
ไปจอดรถนะจอดด้านนี้ก็ได้ครับ จอดด้านนี้ง่ายดี
จะทำอะไร
ฮะ
ดูรถวะ
มาดูรถ ก็มาดูรถเนาะ
ไปจะเอา ไปจะเอารถอีก
ฮะ
ไปจะเอารถอีก
ไม่มีหรอมั้งนี่
จะเอาตัวไหน
มาดูเฉยๆมาดูก่อน
สอบถามก่อนก็ได้ จอดตรงนี้เลย
จอดไม่จอดร่ม
นี่แหละ นี่ลูก
โอเคครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ดับเครื่องแล้วพี่
จะติดไหมเหรอ อยู่ศูนย์แล้วกลัวทำไมใช่ไหม
เออ เมื่อกี้ยังติดเลย แวะมาดูรถแป๊บหนึ่ง มีหรือเปล่าไม่ไม่รู้ครับ รถคันนี้มันจะเป็นรถนำเข้าครับ อ่าสั่งตรงจากญี่ปุ่นครับ ไป